สวัสดีค่ะ
แตงโม
เบิ่งสีมณีเด้ง ออกหากินอีกแล้วค่ะ สูงเลย โอ้ยตั้งกล่องกันเด้อพี่น้อง คน
จ้า เดี๋ยวเอาเอมมี่เอาด้วยเอาเอมมี่เอา
เอมมี่จ้ายังลูก
จ้าสวยยัง
จ้าสวยยังคะ เอมิลี่
ไม่สนมันไม่
ป้ากำลังจะบรรทม
เกือบรับคารถลูกแล้วตื่นก่อน
ปาร์ตี้แตงโมค่ะ
เอ้า
Mama, Mama, Deze heb ik in mijn papa gekocht.
ส้มพัก
Ja?
Toen was ik bij de BSO. Bij het nieuwe BSO.
Ja. ผลลูกก็แซ่บ
ส้มกระเทียม ครับ
อืม
ปลาจ่อมอ่ะ กุ้งจ่อม ใส่ถุงไหมมันเหี่ย
คันบ้านเฮาเอิ้นส้มปลาหน่อยก็บ่แม่น
ส้ม
ส้มกุ้ง
ส้มกุ้งส้มกุ้งกับส้มปลาน้อยแล้วเนาะ กินนี่แหละเด้อมื้อนี้ง่ายๆซุปมังมี่
ซุปบักมี่ว่าซั่น
มังมี่หยัง
ฮะ
ซุปแล้ว มันหยังอะเนี่ย
เอาอันพอถุงใดถุงหนึ่ง
อันนาทิมก็ได้มั้งมันหึงนะ
บ่ ตับมันยังแสบอยู่ดิ
<laughs>
ตับ ประสันเอาถุงใหญ่
เอาหอกนี่บ่เนี่ย
เออ
ป่าไก่
นี่ล่ะกินจังซี่ละพี่น้อง เบิ่งเสเบิ่งบักเขือ ว่ามันตลาดบ้านเฮาพุ่นเด้นี่
มีผู้อย่างเด้อ
อบ
บ่ได้อึดบ่ได้อยาก
มีทุกอย่าง
อบ
นะครับเอามาให้มา
ข้าวเหนียวก็ห่อ
โอ้หมกหวยกับ
ติ๊บข้าวอีแม่ห่อให้
Kaka. Kaka. Ja.
หมูปิ้ง
ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้
Baby.
ผลลูกก็ได้
เอาเข้าเอาเบิ่งก่อน
อืม สาดก็ลืมพี่น้องมื้อนี้เปล่าแห้ง น้ำแตกตะสะ
แซ่บ
น้ำบักแตงโม
เอาเบียร์บ่ ปลาแห้ง
มีเบียร์อยู่ติ
ไทยเฮือนจะเอามาให้เอาสมาอยู่บ่ หรือเอามาแต่เพิ่น
ยันบ่มีอยู่ แต่น้ำลูกก็ยังได้ขวดเดียว
แม่น คือสิเอามาแต่ตัวพุทธะนั่นแหละเนาะ
เฮาก็ลักกินของเขาแล้ว
เขาให้เฮาอยู่คนละกระป๋อง
โอเค
แค่นั้นล่ะ
ไม่เล่นนะลูกนะ ไม่เล่นนะครับ
น่ะ
จานคนละจาน
ก็จานดอก
บ่เอาจานดอกท่าน
อันนี้นี่น้ำบักนาวซื้อเด้อพี่น้อง น้ำบักนาว
จักเปอร์เซ็นต์ โอ้โอ คุณได้เสียงเปิดมัน
น้ำบักนาวนอนกับมีซ่องมีฟองโปส
เอาชนแก้ว อีโอ๊ก
เบิ่งหน้าลูก
En ik heb papa bier gedronken.
อือหือ
โอ้ย
นี่ไงน้ำก็อยู่นี่
คุณพี่น้องสมพักกระได
เฮียน เนี่ย มา เอาให้เยเดนไหมเอาไหมเยเดน จ้า
Hoeft niet.
จ้าสวยยังคะ
โอเค จ้าสวยยังจ้าก่อน
โอ้ยเขาเละเบิด
โอ้มันเปลี่ยนหลอดเป็นหลอดพลาสติกมาเป็นหลอดเนี่ยแล้วเนาะ มันประหยัดเงินมันขนาดเนาะ
หรือเขาอัน รณรงค์ รณรงค์อหย่างก็ โลกร้อน เขาบ่ใส่พลาสติก
โอ้
เพราะว่ามันมีกรณีหนึ่งอยู่อหย่างก็ ดูดหลอดพลาสติกแล้วหลอดมันไปทิ่มไอ้เนี่ย
โอ้ จิ้มเขาก็เลยเอาแบบนี้ โอ้เขา
มันก็เลยเฮ็ดอันเขาต้องจงสิยาย
เบิ่งดู
นี่ กินไปกินไปเลียมือไป
เทื่อหน้าเขาต้องเปลี่ยนบรรยากาศหันหนังไปทางแม่น้ำมาเนี่ยวิวน่าสวยอันเนี้ย
เปลี่ยนตอนนี้ก็ได้อยู่
มันบอมันได้นั่งแล้ว
บ่
รอบหน้า
มื้อหน้าจะให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งทางใหม่ สิกินหยังล่ะบัดนี้
จ้ะ
นี่ค่ะพี่น้องของแซ่บ
ปลาแห้ง ปลาแห้งของแห้งเต็ม
Gaga. Gaga.
จักบอกภาษาหยังกัน
ภาษาเบบี้ คนเป็นเบบี้ เรื่องการงดมือเบบี้นะ น้องเหรอ
My baby finger, my baby finger.
อือหือ
Baby slapper.
เบบี้สลับไปอะ
Slapper.
โอ้ยเบบี้กะ กินแต่หมักโมแบบนี้ เลยอันอ่ะ มันคือออกอะไรยาย
เจ้าก็สิออกเบิดก่อนตัว
เอื้อยกลับไปอัน กำลังมกหน่อไม้มาปัดกินเห็นแล้ว
คุณน่ะพี่น้อง โอ้ยมาปวดแต่สมผัก
ทุกคนเลยนะ
อุ่นติ
เล่นเขาเว็บ2 นาทีก็ตายทับเลยละกู
Yummy. Yummy, yummy, allemaal yummy kom.
โอ้ยตีนอันกระป๋า
Yummy,
ต้องคงกินมาม่าเนี่ย
yummy.
มึง
Yummy.
ลูก เอาไปเล่นกันส้มดีมากเลยนะ
อืม
ของขึ้นมาจากของสิยานเอง
น้องบ่ย่านเลย
น้องรับปุ๋ย
น้องบ่ฮู้เมื่อ
Nana. Mama.
นั่งตากแดดพี่น้องเอ้ย
กัดมาพริกเลยยา
Yummy.
เอาหมักหอยอ่ะ
ชื่อตนเนาะ
หอบไปหอบมาอยู่ หน่วยเดียวนี่จ้ะ
โอ้ยจะกินยังไงเขาเนี่ย คุณนะบึงสี โอ้ยเนี่ยพี่น้อง
มีแต่แนวส้มๆขี้เหี้ย
สิได้ระบายเนาะ
Mama. Mama. Wat doe jij?
มากินข้าว เอมี่กินไหม
ลุงซื้อของแท้
กินไหมข้าว
Nee.
แห่นมือ
Nee.
มึงไอ้เขากินข้าวเขาบติดมือเขากินหรอก
มันเหนียวเขามันเหนียว เอ้า
แม่นะ
เฮ็ดคือเจ้าเฮ็ด
จับใส่
คือเจ้า
แม่แหละ
น้ำมันเหรอ
แม่แหละ ฮะ
สลัดเป็น
หา
เบบี้สลับไปอ่ะ เบบี้เย็น
แซ่บพี่น้อง้
โอ ยหัวนะไปโลนอนถึงมันถือผ่านไหนลูก
กินบักพริกให้เบิ่งโอ้ย
บ่เพชรเดี๋ยวเขากินมากินเลย
อีหลีบ่
หน่วยถึงเจ้าบ่ลูกเจ้าของค่อย
ง่าย เครื่องเดียวพอซะ
บอกเขากินมันหน่วยอ่อน นอนรับวิตามินเอ้ยมึงโดกนะบินนะพวก เสียงหย่ำก็คือเป็นตาแซ่บใช่ปะ
แซ่บ
Jij hebt het opgegeten. Ja. Nog een keer doen? Nog één. Nog één?
เออ ข้าว จักหลงไว้เป็นตาเสย อีกอันหนึ่ง ที่ไปเก็บอัน กระเทียมป่าไปที่มันสวย
บอนขันจะน้ำกระเทียมอยู่วะ
จังหวะ
Nog meer? Zo, nog een keer?
นี่สเปซแล้วนะ
กินนะลูกนะ
Ik doe niet spelen met Emily. Mama, waar doe jij?
มากินข้าวไม่ได้
Wat is mama?
อือหือ อันนี้แห้งกัน
Wat doe je?
อืม โอ้ย
ปาดไปลูกเอ้ย
Mama. I'm on my
เจริญอาหารค่ะพี่น้อง
กินแล้วก็นอน เรียกการงานบ่เฮ็ดกินกับนอนอย่างเดียว
จบข่าว ลูกนี่แม่ กล้องล่มว่าหัน ลูก
ก็อยากกินหัวปลาจะกินไก่เอ้า
ลูกเตะกล้อง
กินอยากกินเก็บจะไปกินอย่างหัวป่าโอ้ย
Pies. Yucky.
เนี่ยอร่อย
Kip.
ยักกี้ยักกี้วะน้อง ยัมมี่ยัมมี่นะลูก
Yucky. Welke is kip dan?
นี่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 เก็บนะ
Nee, en dit dan?
โอเก็บ เอ็นจะเอ็มมาดิโอ๊กฟ้าแล้วกันกินหมูไหมเนี่ย
Dit is een family gegeten.
เดสฟันเอมิลี เออเดสนิทอะเอมิลี
ส้มกุ้ง
กุ้งจ่อม
คันบ้านเบิ่งซีก็ อิหยังก็ ส้มปลาน้อย
Uh-oh.
เนาะ
ส้มกุ้ง เดี๋ยวมีโอกาสเบิ่งซีสิพาไปสอนกุ้ง
อืม รับจ้าง
ถ้าฮู้จักหม่องมัน
ขับพี่ไฟฟ้าพาเป็นซุกป่า
เบิ่ง โตกุ้ง
เขาคงจักมอง เพื่อนพาไป ตึกตะป่า
ไกลมันบ่
บางมะเขือมันสิอ่อนหรือมันสิแก่ อ่อนเนี่ย
ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง
Baby. Nah? Baby? I'm a baby.
จกส้มผักอีกคนเด้อ
Huh? Jij bent baby.
แซ่บคัก ฝีมือมาดามทาลาดเพิ่น
Wat is dat? Wat is dat? Laat maar, baby. Baby.
พริกกับส้มผัก
แบบ มังพริกบ่เผ็ดเนาะ
Halloween. Huh? Oh, Halloween. Huh? Kom nu naar Halloween huis.
แบบมังพริกเฮือนมันมากคือเผ็ดตายห่า
Nee.
พริกคนละเจ้า
Ik wil klappen. Vegen. Vegen.
หนึ่ง
Ik moet dus stoppen.
สอง
Vegen.
สาม ไม่เอา มาม่านั่งอยู่ นี่
เดิน
นี่ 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 นี่
Dat is je jas.
มัก
วิธีจกข้าว มันเหนียวพี่น้อง
ข้าวเหนียว
คุณนะ
Where are you?
ลูกเล่นบักลีกัน
<coughs> Oh, oh, what is this? Wat? Aus. Nu mijn voet weer vies. Oké. Ik had er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23,
มันหนักนะ
24, 25, 26, 27, 28, 29, 100. Zien. Ik kan hier gaan zien. Ik kom weer even zien. Ik kom.
หนึ่งว่ะ เฮ้ย เอา
มาดีน้อง ผัดมาดีกินบัดนี้
มาดีกินมาก
Dat bijna niet.
เมื่อยอะ ขอพักผ่อนก่อนเด้อ เพิ่นน่ะบ่ ไปเฮือน พักก่อน
Ja, ik kom.
มื้อใดมื้อนี้บ่
Ja,
เบิ่งฟันเบิ่งสี
รู้จักเจ้าจะค่อย
ก็กินปานนี้เนาะพี่น้อง บ่ให้สันแน่แดงเลยเนาะ
เจเดน ป๊าป๊าจะได้ปลาอยู่ไหมเนี่ย หนึ่ง สอง โอ้ย มันสิเซฟเลยเหรอ ถ้าเปิด เจเดนนับ
1, 150,
ไฟตัก
6, 7, 8, 9, 100, 1000 miljoen.
อืม
มันเป็นแห้งไปหลาย
Emily. Tellen, Emily.
โอ้ย
Ja.
บ่พากันใส่เกิบ
มันฮ้อน
Aha. Wat is dat? Nee.
มื้อนี้พอเท่านี้เนาะพี่น้อง